ไปหาบ้านซื้อไง ตังค์มันเหลือ นี่เป็นไง ดูเท่าไหร่ดีแม่ อะไร อ้าวเป็นไรอ่ะ
ดีใจอ่ะ
ดีใจเหรอ ทำไมนี่
ดูดิ
ไป ไปดูบ้านดีฟ้า
ไหนอะ
ไปหาบ้านซื้อไง ตังค์มันเหลือ นี่เป็นไง ดูเท่าไหร่ดีแม่ ฮะ อะไร อ้าวเป็นไรอ่ะ เป็นไร เป็นไร อ๋อแม่ร้องไห้
ดีใจอ่ะ
ดีใจเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ดีใจไง
ผ่อนหกสิบปีได้ไหม
ใช่
โอเคผ่อนหกสิบปีก็ได้เหรอ ไปดูบ้านวันแรกครับนี่ ไม่ต้องไปหลายวันไง ใช่
เนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ย รองเท้าเนี่ย รองเท้าเนี่ย
มีห้องเขาเปล่าเนี่ย
สวยไหม
สวยครับ
อ่ะขอถ่ายสิ
นะ
ขอถ่ายแม่
อืมดูดิ
นี่
วันทูที
พ่อ ทำ challenge ดึงข้อได้กี่ครั้งให้ครั้งละพัน โอเคไหม
ได้เลยเอากี่ครั้งดี
มา พร้อมแล้วไปเลยฮะ
เฮ้ยเชื่อ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าไหมห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไหมไปหมื่นหนึ่งสิบ ได้ไหมยังไม่หมดสิบเอ็ด สิบสอง
อืม
สิบ สาม
แปด
กี่ทีฮะ
สิบสามเห็นปะ
เป็นจำนวนเงิน
เอ้ยร้อยสามสิบ
โอ้ย
<laughs>
หมื่นสามครับผมสิบสามเลยเหรอ เยอะไปไหม ไปดีกว่า